สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ฟีฟ่า ราชาล้มโต๊ะยินดีต้อนรับครับ สวัสดีกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ก่อนอื่นเราไปดูสรุปผลงานในคู่เมื่อคืนก่อนครับ โบคุมพบกับดอร์ทมุนด์ครับ จบเกมลงไปก็เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สกอร์มาแบบนี้เราก็อิ่มตัวอ้วนกันไปครับ คู่เลเซ่พบกับอูดิเนเซ่ครับ สกอร์มาเลเซ่ชนะไป หนึ่งศูนย์ คู่สเปเซียพบกับมอนซ่าเนี่ยจบเกมไปมอนซ่าก็ชนะไป สองศูนย์ ครับ สกอร์มาแบบนี้เราก็อิ่มตัวอ้วนไปอีกหนึ่งคู่ครับ โอซาซูน่าพบกับเรียลโซเซดาจบเกมเรียลโซเซดาชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ สกอร์มาแบบนี้ก็อิ่มตัวอ้วนกันไปอีกหนึ่งคู่ และคู่สตาร์บุกพบกับลียงเนี่ยจบเกมลียงชนะไป สองหนึ่ง และหากท่านใดสนใจดูแนวทางดีๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจทั้งบอลเต็งและบอลสเต็ปก็แอดมารับกันได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ แอด แอท เอฟ ไอ สองสอง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้เลย หรือจะไปกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ แอดเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมทางกันและ ห้า คู่วันนี้ที่ฟีฟ่านำมาฝากเพื่อนๆเนี่ยมีคู่คริสตัลพาเลซพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ไบรตันพบกับวูฟแฮมตัน เบรนท์ฟอร์ดพบกับน็อตติงแฮมฟอเรสต์ มาดริดพบกับอัลเมเรีย และบาร์ซ่าพบกับเรอัลเบติส ความมันกำลังรอเพื่อนๆอยู่เราไปลุยกันเลยครับครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เราอยู่ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเรามาดูตารางอันดับคะแนนในปัจจุบันของ สอง ทีมดีกว่าครับ เจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางครับ ลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสาม นัด ชนะ เก้า นัด เสมอ สิบ นัด และแพ้ไป สิบสี่ นัด ทำไปได้หมด สามสิบเอ็ด ประตู เสีย สี่สิบสอง ประตู ปัจจุบันมีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน ส่วนทีมเยือนครับ ปัจจุบันของเขาอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง ลงเล่นไปหมด สามสิบสอง นัด ชนะ เก้า นัด เสมอ เจ็ด นัด และแพ้ไป สิบหก นัด ทำไปได้หมด สามสิบสี่ ประตู เสีย สี่สิบสาม ประตู ปัจจุบันมีอยู่ สามสิบสี่ คะแนนเรามาดูสถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันดีกว่าครับ ขึ้นมาอยู่ สิบ เกมก็เป็นคู่ที่ดูจะสูสีกันอยู่นะครับ เพราะแต่ละทีมเนี่ยได้ชัยชนะไปฝั่งละ สาม นัด ส่วนอีก สี่ นัดพวกเขาเสมอกัน ล่าสุดที่พบกันในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เวสต์แฮมก็เปิดบ้านแพ้กับคริสตัลพาเลซไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เรทราคาเปิดมาอยู่ สิบ เกมครับ เป็นทางทีมต่อในชนะเรทราคาไป สี่ เกม และแพ้เรทราคาไป หก เกม เรามาดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับ เริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านใน ห้า นัดล่าสุดของคริสตัลพาเลซพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัดเรามาดูสถิติเกมเหย้าของคริสตัลพาเลซดีกว่าครับ ขึ้นมาอยู่ สอง เกมก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับ มีเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันไป ศูนย์ศูนย์ อีกนัดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไป สองหนึ่ง ก็ยังไม่แพ้ใครในบ้านนะครับ ส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ ห้า เกมครับ เจ้าบ้านชนะเรทราคาไป สาม เกม และแพ้เรทราคาไป สอง เกม ถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ยังไปได้ดีอยู่ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของทีมเยือนครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไปเพียง หนึ่ง นัด เรามาดูสถิติเกมเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดดีกว่า ถือว่าใช้ได้เลยนะครับมีบุกไปชนะในบ้านบอลบัตมาถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ อีกนัดเนี่ยไปเสมอในบ้านเกนในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ ห้า เกมครับ ทีมเยือนชนะเรทราคาไป สาม เกม และแพ้เรทราคาไป สอง เกม ถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของเวสต์แฮมเนี่ยก็ยังไปได้ดีเช่นกันครับ เรามาดูความพร้อมของ สอง ทีมดีกว่าครับ เริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยพวกเขามีตัวเจ็บไป สอง ตัวครับ มีนาธาเนียลคายครับ และนาธานเฟอร์กูสัน สองผู้เล่นนี้ต้องพักไปก่อนนะครับ ส่วนวิลเฟสซาฮาและโยอาคิมแอนเดอร์เซนเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตของทั้งคู่กันอีกที ส่วนความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนครับพวกเขามีตัวเจ็บไปเพียงแค่หนึ่งตัวครับคือจันลูก้าสมัคค่าครับถือว่า full team เลยก็ว่าได้นะครับมีตัวเจ็บเพียงแค่หนึ่งตัวเรามาดูแผนการเล่นของสองทีมก่อนที่พวกเขาจะพบกันในคืนนี้ดีกว่าครับลูกทีมของรอยฮัดสันเนี่ยมาในแผน สี่ สาม สาม ครับสามแนวรุกที่เขาเลือกใช้มีจอร์แดนไอยูออสเซนเอดัวและไมเคิลโอลิเซ่ส่วนลูกทีมของเดวิดมอยครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ชนะเป้าตัวเดียวคือแดนนี่อิงโดยมีลูคัสปาเกต้าเนี่ยเป็นตัวเชื่อมเกมในแดนกลางเรามาดูดาวเด่นที่น่าจับตามองของแมตช์นี้กันดีกว่าครับทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยฟีฟ่าให้ไปทางนักเตะชาวไนจีเรียอย่างเอเบเลซี่เอเซ่ครับปัจจุบันตัวยิงแล้วเจ็ดลูกและทำไปสามแอสซิสต์ส่วนดาวเด่นของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยฟีฟ่าให้ไปทางนักเตะชาวอังกฤษอย่างแดนนี่อิงครับก็เจ้าตัวเล่นกับเวสต์แฮมไปแล้วสิบสองนัดยิงไปแล้วสองลูกเรามาดูอัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าครับเปิดที่เจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ยต่ออยู่เสมอส่วนเลราคาสูงต่ำไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับดูจากสถิติพบกันเนี่ยก็ดูจะสูสีกันจริงๆครับและผลต่างประตูได้เสียต่อนัดเนี่ยก็ไม่เยอะนะครับไม่เกินสองลูกเลยนัดนี้เนี่ยฟีฟ่าก็มองเหมือนเดิมครับว่ามีผลแพ้ชนะแต่ยิงกันไม่เยอะครับยังไงฟีฟ่าขอมองไปทางทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมครับทรงดีมีเฮรับซับ คู่ต่อมาครับไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมวูฟแฮมตันเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของสองทีมดีกว่าครับเจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับที่แปดของตารางลงเล่นไปหมดสามสิบนัดชนะสิบสี่นัดเสมอเจ็ดนัดและแพ้ไปเก้านัดทำไปได้หมดห้าสิบห้าประตูเสียสี่สิบประตูปัจจุบันมีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนส่วนทีมเยือนครับปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับลงเล่นไปหมดสามสิบสามนัดชนะสิบนัดเสมอเจ็ดนัดและแพ้ไปสิบหกนัดทำไปได้หมดยี่สิบเก้าประตูเสียสี่สิบสี่ประตูปัจจุบันมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนเรามาดูสถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันดีกว่าครับขึ้นมาอยู่สิบเกมเนี่ยก็เป็นทางไบรตันที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้สี่นัดส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยเอาชนะไปได้เพียงสองนัดครับอีกสี่นัดพวกเขาเสมอกันล่าสุดที่พบกันในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อปีแล้วเนี่ยไบรตันก็บุกไปชนะในบ้านวูฟแฮมตันมาสามประตูต่อสองครับส่วนเรทราคาเนี่ยขึ้นมาอยู่สิบเกมเป็นทางทีมต่อชนะเรทราคาไปเพียงสองเกมเสมอเรทราคาสองเกมและแพ้เรทราคาไปหกเกมเรามาดูฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยห้านัดล่าสุดของไบรตันเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดเรามาดูสถิติเกมเหย้าของไบรตันดีกว่าครับขึ้นมาอยู่หนึ่งเกมก็เปิดบ้านเอาเสมอกับแมนยูในเกมเก้าสิบนาทีในศึก เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศเนี่ยไป ศูนย์ศูนย์ ครับส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ห้าเกมครับเจ้าบ้านชนะเรทราคาไปสองเกมและแพ้เรทราคาไปสามเกมถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของไบรตันเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของทีมเยือนครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดเรามาดูสถิติเกมเยือนของวูฟแฮมตันดีกว่าครับขึ้นมาอยู่สองเกมก็ถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับไปแพ้ในบ้านเลสเตอร์มา สองหนึ่ง อีกนัดเนี่ยไปเสมอในบ้านน็อตติงแฮมฟอเรสต์มา หนึ่งหนึ่ง เรทราคาขึ้นมาอยู่ห้าเกมครับทีมเยือนชนะเรทราคาไปสามเกมและแพ้เรทราคาไปสองเกมถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของวูฟแฮมตันเนี่ยก็ยังไปได้ดีอยู่เรามาดูความพร้อมของสองทีมดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเพราะเขามีตัวเจ็บไปสี่ตัวครับไม่เป็นอดัมลาลาน่าเยเรมิซามิเอนโตทาริกแลมที่ยาคุบโมเดอร์ส่วนด้านอีวานฟูโกสันเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตของเจ้าตัวกันอีกที ส่วนความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยพวกเขามีตัวเจ็บไป สอง ตัวครับคือซาซาคาราซิกและซิกินโยส่วนทางด้านบูบาคาตาโอเล่เนี่ยก็ต้องรอเช็คความฟิตของเจ้าตัวอีกทีครับเรามาดู line up ของ สอง ทีมก่อนที่พวกเขาจะพบกันในคืนนี้ดีกว่าครับลูกทีมของโรเบโตเดเซบี้เนี่ยมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ชนะเป้าตัวเดียวคือมาเทพเดลนี่เวบิอุสโดยมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เป็นตัวเชื่อมเกมในแดนกลางส่วนลูกทีมของยูเลียนโลโปเตกีครับมาในแผน สี่ สาม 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 แนวรุกที่เขาเลือกใช้มีซาลาเบียดิเอโกคอสตาและดานิเอลโพเดนเรามาดูดาวเด่นที่น่าจับตามองของแมตช์นี้กันดีกว่าครับทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยฟีฟ่าให้ทางนักเตะชาวอาร์เจนตินาอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับปัจจุบันเจ้าตัวยิงไปแล้ว แปด ลูกและทำไปหนึ่งแอสซิสต์ส่วนดาวเด่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยฟีฟ่าให้ทางนักเตะชาวโปรตุเกสอย่างดานิเอลโพเดนปัจจุบันเจ้าตัวยิงไปแล้ว หก ลูกเรามาดูอัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าเปิดให้เจ้าบ้านอย่างไบรตันครับต่ออยู่ หนึ่ง ลูกส่วนเรทราคาสูงต่ำไปที่ สอง ลูกครึ่งสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับดูจากสถิติที่พบกันแล้วเนี่ยและดูฟอร์มการเล่นในบ้านของไบรตันเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มดีเลยครับดังนั้นฟีฟ่าให้ทางเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับทรงดีมีเฮรับทรัพย์ คู่ต่อมาครับผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของ สอง ทีมดีกว่าครับเจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสาม นัดชนะ สิบเอ็ด นัดเสมอ สิบสี่ นัดและแพ้ไป แปด นัดทำไปได้หมด ห้าสิบ ประตูเสีย สี่สิบสาม ประตูปัจจุบันมีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนนส่วนทีมเยือนครับปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางลงเล่นไปหมด สามสิบสาม นัดชนะ เจ็ด นัดเสมอ เก้า นัดและแพ้ไป สิบเจ็ด นัดทำไปได้หมด ยี่สิบเก้า ประตูเสีย หกสิบ ประตูปัจจุบันมีอยู่ สามสิบ คะแนน เรามาดูสถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันดีกว่าครับขึ้นมาอยู่ สิบ เกมเนี่ยก็เป็นคู่ที่ดูสูสีกันอยู่นะครับเพราะแต่ละทีมเนี่ยได้รับชัยชนะไปฝั่งละ สี่ นัดอีกส่วนอีก สอง นัดเนี่ยพวกเขาเสมอกันล่าสุดที่คู่พบกันในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อปีที่แล้วครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เปิดบ้านเอาเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป สอง ประตูต่อสองเรทราคาเปิดมาอยู่ สิบ เกมครับเป็นทางทีมต่อได้ชนะเรทราคาไป สาม เกมเสมอเรทราคา หนึ่ง เกมและแพ้เรทราคาไป หก เกมเรามาดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้าน ห้า นัดล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยพวกเขาเก็บชนะไปได้ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ไป สาม นัดเรามาดูสถิติเกมเหย้าของเบรนท์ฟอร์ดดีกว่าขึ้นมาอยู่ สอง เกมถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับมีเปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่าไป หนึ่งหนึ่ง อีกนัดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับนิวคาสเซิลไป สองหนึ่ง เรทราคาขึ้นมาอยู่ ห้า เกมครับเจ้าบ้านชนะเรทราคาไป หนึ่ง เกมเสมอเรทราคา สอง เกมและแพ้เรทราคาไป สอง เกมถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของทีมเยือนครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดและแพ้ไปสี่นัดเรามาดูสถิติเกมเยือนของ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ดีกว่าขึ้นมาอยู่ สาม เกมก็ถือว่าสอบตกไปเลยนะครับแพ้ไปทั้ง สาม เกมเลยแพ้ในบ้านลิเวอร์พูลไป สามสอง แพ้ในบ้านแอสตันวิลล่าไป สองศูนย์ อีกนัดเนี่ยแพ้ในบ้านลีดยูไนเต็ดไป สองหนึ่ง เรทราคาเปิดมาอยู่ ห้า เกมครับทีมเยือนชนะเรทราคาไป สอง เกมและแพ้เรทราคาไป สาม เกมถือว่าสถิติการลงทุนช่วงนี้ของ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ เนี่ยก็ไม่ค่อยสู้ดีเช่นกันครับเรามาดูความพร้อมของ สอง ทีมดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเพราะว่ามีตัวเจ็บไป สี่ ตัวครับไม่เป็นคีนลูอิสพอตเตอร์พอนตุสยันเซนคริสเตียนนอร์กาดและโทมัสตาโคซาส่วนทางด้านคริสโตเฟอร์เอเยอร์เนี่ยก็ต้องรอเช็คความฟิตของเจ้าตัวอีกทีครับส่วนความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานหนักของสตีฟคูเปอร์แล้วครับเพราะลูกทีมของเขาเนี่ยเจ็บไปถึง สิบ ตัวเลยครับไม่ว่าเป็นนียากาเต้เนโกวิลเลียนจูเลียนบียองกองคริสวูด วิลลี่โบลลี่ โอมาริชาร์ด ไรอันเยต ดีนเฮนเดอร์สัน สกอตแมคเคนนา แจ็คคอเบก ส่วนกุสตาโว สกาป้าเนี่ยก็ต้องรอเช็คความฟิตของเจ้าตัวอีกทีครับ เป็นงานหนักแล้วครับสำหรับทีมเยือน เรามาดูแผนการเล่นของ สอง ทีมดีกว่าครับ ก่อนที่พวกจะพบกันในคืนนี้เนี่ยลูกทีมของทอมัสฟังเนี่ยมาในแผน สี่ สาม สาม สามแนวรุกที่เขาเลือกใช้มีเควินเชส อีวานโทนี่ และไบรอัน อิมเบอร์โม ส่วนลูกทีมของสตีฟคูเปอร์มาในแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับ ใช้หน้าเป้าหนึ่งตัวคือไตวูอโวนิยีฝั่งซ้ายเนี่ยใช้มอร์แกนกิฟไว้ยืนประจำการส่วนฝั่งขวาครับให้เบเนนจอห์นสันยืนประจำการอยู่ เรามาดูดาวเด่นที่น่าจับตามองของแมตช์นี้กันดีกว่าครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านฟีฟ่าพลังนักเตะชาวอังกฤษอย่างอีวานโทนี่ปัจจุบันเจ้าตัวยิงไปแล้ว สิบเก้า ลูกและทำไป สี่ แอสซิสต์ส่วนดาวเด่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยฟีฟ่าให้ไปทางนักเตะชาวเวลส์อย่างเบเนนจอห์นสันครับปัจจุบันเจ้าตัวยิงไปแล้ว แปด ลูกและทำไป สอง แอสซิสต์เรามาดูอัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าเปิดไปที่เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับต่ออยู่ครึ่งควบลูก ส่วนเรทราคาสูงต่ำไปที่ สอง ลูกครึ่งสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับดูจากสถิติที่พบกันเนี่ยก็ดูจะสูสีกัน แต่ต้องบอกฟอร์มช่วงนี้เนี่ยก็ดูจะผีเข้าผีออกเช่นกันครับแต่ทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ช่วงนี้เกมเยือนไม่เข้าตาเลยครับดังนั้นฟีฟ่าต้องให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับทรงดีมีเฮรับทรัพย์ คู่ต่อมาครับเรามากันที่ลาลิก้าสเปนกันบ้างเรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอัลเมเรียเรามาดูตารางอันดับคะแนนของทั้งคู่ในปัจจุบันดีกว่าครับเจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับสองเป็นรองจ่าฝูงอยู่ครับลงเล่นไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดนัดชนะยี่สิบนัดเสมอห้านัดและแพ้ไปหกนัดทำไปได้หมดหกสิบห้าประตูเสียยี่สิบแปดประตูปัจจุบันมีอยู่หกสิบห้าคะแนนส่วนทีมเยือนครับปัจจุบันเขาอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางลงเล่นไปหมดสามสิบเอ็ดนัดชนะเก้านัดเสมอหกนัดและแพ้ไปสิบหกนัดทำไปได้หมดสามสิบแปดประตูเสียห้าสิบสามประตูปัจจุบันมีอยู่สามสิบสามคะแนนเรามาดูสถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันดีกว่าครับขึ้นมาอยู่สิบเกมเนี่ยก็เป็นคู่ที่แพ้ทางกันสุดๆเลยนะครับเพราะมาดริดเนี่ยเอาชนะไปได้เก้านัดอีกนัดเข้าเสมอกันอัลเมเรียไม่เคยเอาชนะมาดริดนะครับล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันในเกมลีกเมื่อปีแล้วเนี่ยอัลเมเรียก็เปิดบ้านแพ้กับมาดริดไป สองหนึ่ง ครับส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่สิบเกมเนี่ยไปทางทีมต่อครับชนะเรทราคาไปเจ็ดเกมและแพ้เรทราคาไปสามเกม เรามาดูฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านห้านัดล่าสุดของมาดริดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดและแพ้ไปเพียงหนึ่งนัดเรามาดูสถิติเกมเหย้าของมาดริดดีกว่าครับขึ้นมาอยู่สองเกมเนี่ยก็เก็บชัยชนะไปได้ทั้งสองเกมเลยมีเปิดบ้านเอาชนะเซลตาบิโก้ไป สองศูนย์ อีกนัดก็เปิดบ้านเอาชนะเชลซีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปสองประตูต่อศูนย์ส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ห้าเกมครับเจ้าบ้านชนะเรทราคาไปสี่เกมและแพ้เรทราคาไปหนึ่งเกมถือว่าสถิติการทำช่วงนี้ของมาดริดเนี่ยก็ไปได้ดีเลยครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของทีมเยือนครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดเรามาดูสถิติเกมเยือนของอัลเมเรียดีกว่าครับขึ้นมาอยู่สามเกมก็ถือว่าครบรถนะครับมีชนะไปหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดและเสมอไปหนึ่งนัดส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ห้าเกมครับทีมเยือนชนะเรทราคาไปสี่เกมและแพ้เรทราคาไปเพียงหนึ่งเกมถือว่าสถิติการแข่งขันช่วงนี้ของอัลเมเรียก็ยังไปได้ดีเช่นกันครับเรามาดูความพร้อมของสองทีมกันก่อนครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเพราะเขามีตัวเจ็บไปห้าตัวเลยครับแฟร์ลองมองดี้เนี่ยก็ยังมีการบาดเจ็บที่น่องนะครับ ดาวิดอาราบ้าก็มีการบาดเจ็บที่ต้นขาครับ เอดินฮาซาเนี่ยก็ยังมีการบาดเจ็บที่ข้อเท้าครับ คาริมเบนเซม่าเนี่ยก็ยังต้องพักนะครับ ส่วนตีโบกูตัวเนี่ยก็ต้องพักเนื่องจากมีอาการป่วยครับ ส่วนความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยพวกเขามีตัวเจ็บไปเพียงแค่หนึ่งตัวครับ คือเอลปีรานตูเล่มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ ส่วนที่เหลือเนี่ยถือว่าความพร้อม full team นะครับสำหรับทีมเยือน เรามาดู line up ของ สอง ทีมก่อนที่พวกเขาจะพบกันในคืนนี้ดีกว่าครับ ลูกทีมของคาร์โลอันเชลติเนี่ยมาในแผน สี่ สาม สาม เปิดเกมลูกแรกเลยครับสามแนวรุกที่อันเชลติเลือกใช้มีวินิซิอุสจูเนียร์ครับ โรดิโกและมาโกอาเซนซิโอ ส่วนลูกทีมของรูบิกเนี่ยมาในแผน ห้า สาม สอง ครับ ใช้กองหน้ายืนคู่กันคือเรโอปัปติสเตาและหลุยส์ซัวเรส เรามาดูดาวเด่นที่น่าจับตามองของแมตช์นี้กันดีกว่าครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านฟีฟ่าให้พลังนักเตะชาวบราซิลอย่างวินิซิอุสจูเนียร์ครับ ปัจจุบันเจ้าตัวยิงไปแล้ว สิบ ลูกและทำไป แปด แอสซิสต์ ส่วนดาวเด่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งทีมเยือนฟีฟ่าไปทางเลโอบัปติสเตาครับ ปัจจุบันเจ้าตัวยิงไปแล้ว สี่ ลูกและทำไป สอง แอสซิสต์เรามาดูอัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าครับ เปิดที่เจ้าบ้านอย่างมาดริดกันต่ออยู่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง ส่วนเรทราคาสูงต่ำไปที่ สาม ลูกครึ่งสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับดูจากสถิติยังไงมาดริดก็เป็นต่อครับ แต่ดูจากอัตราต่อรองที่ออกมาแล้วเนี่ยยังไงฟีฟ่าขอมองสวนไปทางอัลเมเรียครับทรงดีมีเฮรับทรัพย์ คู่ต่อมาครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมเรอัลเบติส เรามาดูตารางอันดับคะแนนในปัจจุบันของ สอง ทีมดีกว่าครับ เจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับหนึ่งของตารางเป็นจ่าฝูงอยู่ ลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดชนะ ยี่สิบสี่ นัดเสมอ สี่ นัด และแพ้ไปเพียง สาม นัดทำไปได้หมด ห้าสิบห้า ประตูเสีย สิบเอ็ด ประตู ปัจจุบันมีอยู่ เจ็ดสิบหก คะแนน ส่วนทีมเยือนครับปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่ หก ของตาราง ลงเล่นไปหมด สามสิบเอ็ด นัดชนะ สิบสี่ นัด เสมอ เจ็ด นัด และแพ้ไป สิบ นัดทำไปได้หมด สามสิบเก้า ประตูเสีย สามสิบสาม ประตู ปัจจุบันมีอยู่ สี่สิบเก้า คะแนน เรามาดูสถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันดีกว่าครับ ขึ้นมาอยู่ สิบ เกมเนี่ยก็เป็นทางบาร์ซ่าที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ เจ็ด นัด ส่วนเรอัลเบติสเนี่ยเอาชนะไปได้ สอง นัด อีก หนึ่ง นัดพวกเขาเสมอกัน ล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันครับเรอัลเบติสก็เปิดบ้านแพ้กับบาร์ซ่าไป สองหนึ่ง ส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ สิบ เกมครับเป็นทางทีมต่อเนี่ยชนะเรทราคาไป หก เกม เสมอเรทราคา หนึ่ง เกม และแพ้เรทราคาไป สาม เกม เรามาดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับ เริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้าน ห้า นัดล่าสุดของบาร์ซ่าเนี่ยพวกเขาเก็บชนะไปได้เพียง หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัด และแพ้ไป สอง นัด เรามาดูสถิติเกมเหย้าของบาร์ซ่าดีกว่าครับ ขึ้นมาอยู่ สาม เกมก็มีเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับคิโรนาไป ศูนย์ศูนย์ อีกนัดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับมาดริดไป สี่ศูนย์ ครับ ส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ ห้า เกมครับ เจ้าบ้านชนะเรทราคาไปเพียง หนึ่ง เกม และแพ้เรทราคาไป สี่ เกม ถือว่าสถิติการในช่วงนี้ของบาร์ซ่าเนี่ยก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของทีมเยือนครับ พวกเขาเก็บชนะไปได้เพียง หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ไป สาม นัด เรามาดูสถิติเกมเยือนของเรอัลเบติสกันดีกว่าครับ ขึ้นมาอยู่ สอง นัดเนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ ไปแพ้ในบ้านโอซาซูน่ามา สามสอง อีกนัดก็ไปแพ้ในบ้านแอตเลติโกมาดริดมา หนึ่งศูนย์ ครับ ส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ ห้า เกมเนี่ยทีมเยือนชนะเรทราคาไป สอง เกมเสมอเรทราคา หนึ่ง เกมและแพ้เรทราคาไป สอง เกม ถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของเรอัลเบติสก็ยังดูทรงๆอยู่ เรามาดูความพร้อมของ สอง ทีมดีกว่าครับ เริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเพราะเขามีตัวเจ็บไป หนึ่ง ตัวคือเซอร์จิโรเบโตครับ เจ้าตัวก็มีการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้องพักไปก่อนนะครับ ส่วนด้านแอนเดสคริสเตนเซนเนี่ยก็มีการบาดเจ็บที่น่องต้องรอเช็คความฟิตของเจ้าตัวเช่นกันครับ ส่วนความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนครับพวกเขามีตัวเจ็บไป สาม ตัวครับ นาบิลเฟคีเนี่ยก็มีการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับต้องพักไปก่อน วิกตอร์ลูอิสและยุซุฟซาบาลีก็ต้องพักเช่นกันครับส่วนควอนมี่ครับก็ต้องรอเช็คความฟิตเนื่องจากเพิ่งหายจากอาการป่วยมาเรามาดู line up ของ สอง ทีมก่อนที่พวกเขาจะพบกันในคืนนี้ดีกว่าครับลูกทีมของซาบีเฮอร์นันเดสมาในแผน สี่ สาม สาม ครับเปิดเกมรุกแรกสามแนวรุกที่ชาบีเลือกใช้มีกาบี้ครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และลาฟินยาส่วนลูกทีมของมานูเอลเปเลกินี่เนี่ยมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ชนะเป้าตัวเดียวคือบอค่าอิเกลเซียสโดยมีเซอร์คิโอกานาเลสเป็นตัวเชื่อมเกมในแดนกลางเรามาดูดาวเด่นที่น่าจับตามองของแมตช์นี้กันดีกว่าครับทางฝั่งเจ้าบ้านฟีฟ่าให้ทางนักเตะชาวโปแลนด์อย่างเลวานดอฟสกี้ครับปัจจุบันเจ้าตัวยิงไปแล้ว สิบแปด ลูกและทำไป หก แอสซิสต์ส่วนดาวเด่นน่าจับตามองของทางฝั่งทีมเยือนฟีฟ่าให้ทางนักเตะชาวสเปนอย่างบอค่าอิเกลเซียสครับปัจจุบันเจ้าตัวยิงไปแล้ว สิบสอง ลูกและทำไป สาม แอสซิสต์เรามาดูอัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าครับเปิดที่เจ้าบ้านอย่างบาซ่าเนี่ยต่ออยู่หนึ่งลูกครึ่งส่วนราคาสูงต่ำไปที่สองลูกครึ่งครบสามสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับดูจากสถิติที่พบกันที่บาซ่าทำได้ดีกว่าและศักดิ์ศรีของจ่าฝูงเนี่ยยังไงฟีฟ่าต้องให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างบาซ่าครับทรงดีมีเฮรับทรัพย์ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับห้าคู่ที่ฟีฟ่านำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยมีคู่ไหนในยังไงเรามาดูสรุปกันทีครับคู่คริสตัลพาเลซพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยฟีฟ่าไปทางทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพราะต้องบอกว่าสถิติที่พบกันทั้งคู่เนี่ยดูสูสีกันนะครับแต่สถิติที่พบกันเนี่ยผลต่างประตูได้เสียของแต่ละนัดเนี่ยไม่เกินสองลูกงั้นฟีฟ่าขอมองสวนไปทางทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมครับคู่ไบรตันพบกับวูฟแฮมตันเนี่ยฟีฟ่าให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับเพราะสถิติที่พบกันเนี่ยไบรตันดีกว่าและฟอร์มในบ้านของไบรตันก็ดูเข้าตาอยู่นะครับในช่วงนี้คู่เบรนท์ฟอร์ดพบกับน็อตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยฟีฟ่าก็ให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับต้องบอกว่าฟอร์มทั้งคู่ตอนนี้ก็ดูผีเข้าผีออกทั้งคู่นะครับแต่ฟอร์มเกมเยือนของฟอเรสต์เนี่ยไม่ได้เลยครับตายไปเลยยังไงต้องให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดจริงๆครับคู่มาดริดพบกับอัลเมเรียเนี่ยฟีฟ่าให้ไปทางทีมเยือนอย่างอัลเมเรียครับเพราะดูจากอัตราต่อรองแล้วยังไงฟีฟ่าขอมองสวนไปทางทีมเยือนครับและคู่บาซ่าพบกับเรอัลเบติสเนี่ยยังไงฟีฟ่าให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างบาซ่าครับเพราะสถิติที่พบกันเนี่ยบาซ่าทำได้ดีกว่าและศักดิ์ศรีของจ่าฝูงเนี่ยมันค้ำคออยู่ส่วนคู่ไหนที่น่าทำกำไรสำหรับนักลงทุนหรือควรไปราคาดีเนี่ยฟีฟ่าจะอัปเดตให้ทีในไลน์ก่อนบอลเตะนะครับแอดมารับกันได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท เอฟ ไอ สอง สอง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้เลยครับหรือจะไปกดที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ก็ได้นะครับแอดมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับก่อนจากกันยังไงฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ช่องฟีฟ่าราชาล้มโต๊ะกันด้วยและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ